ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่ติ๋ม แม่ติ๋มฝันว่าได้ ขึ้นเครื่องเล่นเด็กน้อยพี่น้องขึ้นไปอยู่ข้างบนพี่น้องเพิ่นว่าถ้าฝันแบบนี้ยามใดนี่ เลขมักจะออกอายุแม่แม่ติ๋มและเพิ่นมั่นใจว่าเป็นข้างบนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เฮาก็ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะว่าแม่ติ๋มเพิ่นฝันจังใด เพิ่นถึงมั่นใจว่าเป็นเลขอายุเพิ่นพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ วันนี้มาตามแม่ติ๋มพี่น้องเอ้ยนี่แม่ติ๋มกำลังเตรียมของจะไปขายพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง มีของเสริมเด้อค่ะแม่ติ๋มปกติขายลูกชิ้นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีส้มขายพร้อมพี่น้องเอ้ยคนอีหยังคือมาดุคักแท้ เด้อเพิ่นเพิ่นกำลังเตรียมของไหมค่ะแม่องดามาเพิ่นกำลังจะ เพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะค่ะแล้วก็สิเจียมเสียบลูกชิ้น แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีของกันเด้อค่ะ เพิ่นมีส้มขายพร้อมพี่น้อง ส้มหวานๆเลยค่ะนี่ ส้มหวานๆเด้อค่ะ ถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง อืมถุงละยี่สิบบาทเด้อค่ะเด้อนี่ ก็เลยมาตามแม่ติ๋มมากินข้าวผลฝันแล้วไหมคะแมงดาก็เลยมาตามแม่ติ๋มถึงบ้าน เอาเลยค่ะอันนี้เนาะค่ะเนาะแม่ติ๋มเพิ่นก็เตรียมของพี่น้องนี่จะเตรียมของไปขาย วันนี้มาตามแม่ติ๋มเด้อค่ะเด้อหนาวบ่แม่ติ๋ม
หนาว เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าหนาวกว่าเก่าเด้
มันลมเนาะจ้ะเนาะ
หนาวลม
มันลมแฮง มื้อนั้นอันแม่ติ๋มฝันเห็นหมูเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าทะเบียนบ้านห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าพี่น้องเอ้ยออกหนึ่งหกเสียดาย
ห้าหนึ่ง อืมหกหนึ่งหก
ยังบ่ทันได้ไปขายลูกชิ้นแม่นบ่จ๊ะ
ย่าง
อืม คือได้ยินข่าวว่าฝันแม่ติ๋ม
จัดจัดของแล้ว ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันอืม
จ้ะ
ฝัน คืออยู่เทิงฟ้าพุ่นล่ะเนาะสูงสูงพุ่น ฝันคือจัง คือเครื่องบินก็บ่แม่นเดะลอยคือเครื่องบินมันเป็นมันเป็นเอาเอาขึ้นเอาลงได้แหมอันคือสิแม่นคือของเล่นเด็กน้อยแหมที่เขาเล่นแหมคือหมุนหมุนหมุนเทิงๆแหม
จ้ะ อืม
อันเขาว่าอันอันนี้เด้ออันรู้จักบ่ มันเป็นเครื่องอันพ่นพ่นยาเขาว่าซั่นว่าเอาแบบพ่นไปได้ทั่วแหม
จ้ะ
เออ ของก็บ่กล้าขึ้นไปเด้จะคันย้านตกเห็นเขาเจ้าขึ้นไปหลายๆบ่ขึ้นเด้ย้าน อืม บ่ขึ้นแล้วย้านตกวางสิเนาะเขาเขาขึ้นไปเขาล็อกไว้หมดแม่แล้วก็มันหมุนแม่อันผู้ใดก็ย้านตกเนาะสิมาโอ๊ยบ่ขึ้นดอกย้าน ฝันทีละ
คำว่าเป็นเลขก็ต้องไปข้างบนเนาะแม่ติ๋มเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างบน
คืออยู่
หนูว่าถ้าเป็นเลขก็คือเป็นข้างบน
เออ
วันนี้แม่ติ๋มคิดว่าเป็นเลขตัวใดจ๊ะ
ถ้าฝันที่ก็ตีบ่เป็นเนาะจะฝันว่าจังได
ว่าถ้าฝันเกี่ยวกับเจ้าของกับอายุเท่านั้นแหละแม่ติ๋ม
อายุก็ได้ห้าสิบแปดละย่าง
ห้าสิบแปดเลยบ่จ๊ะป้ายังสาวเลยพี่น้องห้าสิบแปด
แม่น ห้าสิบแปด
อีกสองปีก็จะได้เงิน
<laughs> ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุแล้วเด้อค่ะ
จ้ะห้าสิบแปด
พศพศเกิดยังค่ะ
พศสิบเอ็ด
สองห้าหนึ่งหนึ่งโอ้
อืม
สองห้าหนึ่งหนึ่งเด้อค่ะ แม่ติ๋มฝันเมื่อคืนนี่
แม่น
ฝันสำนีติแม่ติ๋ม
ฝันทำนี่ล่ะ
โอ้ แม่แม่ เอฟ ซี ตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อแม่ติ๋มฝันว่าแต่ว่าแน่แน่แน่นอนเลขต้องอยู่ข้างบนแน่นอนเพราะว่าแม่ติ๋มว่าขึ้นข้างบน
บนล่ะ
อืม
สูงสูงบนฟ้าพุ่นเนาะ
ค่ะ สรุปตัวเลขของแม่ติ๋มเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แม่ติ๋มว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขึ้นไปบนฟ้าไหมคะ ว่าคล้ายๆของเล่นเด็กน้อยไหมคะ แม่ติ๋มว่าถ้าฝันแบบนี้บ่รู้มันสิตีเลขตัวใดเนาะมันบ่มีมันบ่มีเลขไหมคะ เพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นนาจะมาอายุของเพิ่นเด้อค่ะอายุแม่ติ๋มคืออายุห้าสิบแปดปีเน้นบนเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี พอยังเพราะว่ามันอยู่ข้างบนไหมคะ เน้นบนพศเกิดของแม่ติ๋มคือสองห้าหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็ขอบคุณแม่ติ๋มหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับเลขแม่ติ๋มนะคะ
บ่เย็นนี่บ่จักอีหยังเนาะ
ผักบุ้งเด้อค่ะแม่แม่เอ้ย ผักหอมป้อมแม่แม่ เก็บไปใส่อัน ลาบใส่ป่นเนาะค่ะเนาะ ด้วยค่ะ หอมหอม เอาไปกินกับส้มตำด้วยค่ะแม่แม่ เอาไปกินกับส้มตำ นี่ผักอีตู ผักอีตูคือถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียก ผักอีตู เอาไปใส่แกงด้วยค่ะเด้อ กะหล่ำกำลังห่อเลยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เก็บบ่หลายเด้อค่ะเก็บน้อยๆเก็บพอได้กิน